สวัสดีครับ ผมบอสนะครับจากร้านวิมลท่าแพเชียงใหม่นะครับวันนี้เราจะมารีวิวกับ PONTOS S Diver นะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับแต่ถ้าเกิดเราจะมาเรียกว่าเป็นรุ่นใหม่จริงๆ มันก็อาจจะเรียกไม่ได้เต็มปากเต็มคำนะเพราะว่าทาง PONTOS S Diver เนี่ยก็ทางแบรนด์ Maurice Lacroix เนี่ยก็เคยทำมาแล้วนะครับแต่ก็จะเป็นในอดีตนะครับจริงๆอ่ะเราอาจจะมีภาพจำเกี่ยวกับนาฬิกาใน Collection Icon กันเนาะว่ามันมีกันน้ำ200 เมตร 300 เมตรบ้างนะครับในตัว Venturer ต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยทางแบรนด์เนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับที่มันเป็นเกี่ยวกับ Specialist เกี่ยวกับการดำน้ำจริงๆจังๆของเขาเลยก็มีก็คือใน Collection PONTOS S Diver นี่นั่นเองนะครับพอมาในปี 2023 นี้นะครับทางแบรนด์ก็เปิดตัวนะครับเป็นตัวดำน้ำตัวที่เขาเอากลับมาทำใหม่นะครับคล้ายๆว่าเป็นการปรับปรุงใหม่ขนาด case size นะครับรวมถึง กลิ่นอายของความเป็น Pontos นะครับก็ยังมีอยู่แต่ก็มีการปรับปรุงในหลายๆจุดนะครับวันนี้เราจะไปรีวิวกันเรือนนี้นะครับซึ่งวันนี้ผมหยิบมาคือแบบทั้ง2สีเลยนะครับวันนี้เราจะไปชมกันทั้ง2สีเลยนะครับ ก็แต่ละเรือนเนี่ยผมกล้าบอกได้เลยว่ามันเป็นนาฬิกาดำน้ำ Specialist ที่เอาจริงนะน่าจะ คือเหมือน ตอบแทนอะลูกค้าที่แบบว่าติดตามแล้วก็ชื่นชมใน Maurice Lacroix จริงๆเพราะว่าเขาแถมสายให้2เส้นด้วยนะครับซึ่งแปลกมากในกรณีที่แบบถ้าเราจะวางตัวเป็นนาฬิกาดำน้ำจริงๆจังๆเนี่ยคือเขากะให้เราแบบใส่ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะครับซึ่งแต่ละเรือนเนี่ยก็จะมีสายเพิ่มอีกอย่างละ2เส้นรวมเป็นที่ติดตัวเรือนมาก็จะมีทั้งหมด3เส้นเลยทีเดียวซึ่งแต่ละหน้าปัดเนี่ยก็แถมสายไม่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนสายแถมด้วยนะครับเริ่มแรกเลยนะครับผมพาไปดูในสเปคตัวเรือนกันก่อนนะครับก็ใครที่คิดว่า Pontos จะ case size ใหญ่หรือเปล่าจริงๆแล้วขนาดดีมากนะครับ case size ตัวเรือนมาเพียง42มิลนะครับแล้วก็ความหนาอยู่ประมาณ13นะครับแล้วก็ lug to lug เนี่ยนะครับอยู่ที่ 50.5 นะครับก็เอาจริงเนาะมันมาในรูปแบบสายยางเนี่ยเอาจริงๆก็ตอนแรกก็แอบคิดว่าเอ้ยถ้าคนแขนเล็กจริงๆจะใส่ได้ไหมนะครับแต่พอมาดูด้านข้างตัวเรือนเนี่ยคือแบบสบายใจแล้วก็หายห่วงเลยนะครับว่าเฮ้ยตัวหู lug ตัวหูข้อศอกตัวเนี้ยมันโค้งลงแบบเกือบตรงเลยทีเดียวนะครับเลยทำให้ตัวสายเนี่ยเวลามันอยู่กับ ตัวเรือนเนี่ยตัวหู lug ต่างๆเนี่ยมันทำให้ตัวเรือนเนี่ย แบบมันโค้งลงมาเลยนะครับนี่ผมแบบเห็นทีแรกเนี่ยไม่ได้ลองนะผมก็รู้ได้เลยว่ามันใส่ได้แน่นอนสำหรับคนที่แขนเล็กนะครับ แล้วก็ตัวสเปคเนี่ยตัวเครื่องเนี่ยก็ยังเป็นเครื่อง ML115 อยู่นะครับใครที่ชื่นชอบใน Collection Icon เนี่ยนะครับก็เป็นเครื่องตัวเดียวกันนะครับการเดินก็ 28800 นะครับสำรองพลังงานสูงสุดก็อยู่ประมาณ40 ชั่วโมงโดยประมาณนะ 37 38 ประมาณเนี้ยนะครับ แล้วก็เรือนนี้นะครับกระจกของเขาเนี่ยมาเป็นแบบชนิดที่แบบเป็นดำน้ำนะเป็นแบบ sapphire แบบ curve แต่ว่าจะไม่มีเลนส์ขยายนะครับเพราะว่าเราต้องการมองด้านข้างเนี่ยให้มันหมดจด แล้วก็ให้มองด้านข้างเนี่ยให้มันเห็นตัวนาฬิกาตัวหน้าปัดนะครับแบบนี้คือดำน้ำจริงๆจังๆแล้วล่ะนะครับก็มันอาจจะเทียบกับในส่วนตัวขอบ bezel ที่อยู่ข้างนอกแบบที่ผมใส่ตัวเนี้ยที่ตัวนี้ Seascoper 300 เนี่ยมันอาจจะเทียบกันไม่ได้เพราะว่าตัวเนี้ยเขาทำออกมาเป็น Specialist ก็คือแบบเฉพาะเจาะจงหรือว่าเอามาใช้งานแบบจริงๆจังๆนะครับก็เริ่มแรกเลยนะครับเราจะเห็นตัว crown เนี่ยของเขาเนี่ยมาให้ทั้งหมดอยู่2 crown นะครับก็ crown ที่เขาให้มาเนี่ยในตำแหน่งที่แบบเด่นที่สุดเนี่ยมันก็จะเป็นในลักษณะที่แบบมีแบบเหมือนสีส้มเนาะให้เข้ากับตัวแบบหน้าตาตัวอะไรต่างๆเนี่ยคือมันมีความเด่นมากตัว crown ที่เด่นที่สุดเนี่ยจะเป็นเอาไว้ในปรับในส่วนของตัวขอบ bezel ข้างในนะครับที่คล้ายๆเป็น bezel insert ที่หมุนได้อย่างเงี้ยนะครับซึ่งการใช้งานก็เราจะเห็นพวกนี้เนาะโดยส่วนใหญ่อะผมจะเห็นในพวกที่มันมีหมุนขอบแล้วก็เก็บเม็ดเกลียวอะไรแบบเนี้ยส่วนใหญ่จะอยู่ในดำน้ำที่แบบว่าไม่ใช่300เมตรอะประมาณ600เมตรขึ้นไปอะโดยส่วนใหญ่เขาจะใช้แบบ crown แบบนี้กันนะครับ ซึ่งเอาจริงๆมันก็แอบใช้ยากนิดนึงนะครับเวลาเราใช้งานทีนึงเนี้ยเราก็ต้องเอามาคลายเกลียวก่อนแล้วก็เอามาใช้งานอย่างเงี้ยซึ่งบางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ถนัดมือแต่การันตีรับรองเลยว่าแบบนี้แน่นหนาแล้วก็คือแบบกันน้ำแน่นอนนะครับ ส่วน crown หลักเนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับคือตำแหน่ง3นาฬิกานะครับก็ตำแหน่ง crown ต่างๆก็มีการคลายเกลียวออกประมาณ 4-5 รอบเนาะก่อนเราจะปลดเม็ดได้เนี่ยเวลาเราดึง1ล็อกเนาะก็จะเป็นการปรับตั้งวันที่นะครับอีก1ล็อกนะครับก็จะเป็นการแฮกเข็มวันที่แล้วก็เป็นการตั้งเข็มนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นอะไรที่เราเข้าใจได้นะครับในกลไกนาฬิกาทั่วๆไปนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากๆของเรือนนี้ก็คือการทำ detail หน้าปัดนะครับเรือนนี้หน้าปัดของเขาเนี่ยออกมาในโทนสีดำก็จริงแต่ว่ามันจะมีการแบบเหมือนนาฬิกาพวก field watch อะเป็นการพ่นทรายหยาบๆหน่อยนะครับแล้วก็ตามหลักชั่วโมงต่างๆก็เน้นความเงาเนาะมันมีความรู้สึกว่ามันเหมือนนาฬิกา2เรือนมารวมอยู่ในเรือนเดียวนะครับคือหลักชั่วโมงเนี่ยเหมือนนาฬิกาพวกนาฬิกาเดรสนาฬิกาสวยๆหรูๆหน่อยพอมาเจอหน้าปัดแบบขรุขระเหมือนนาฬิกา field watch แบบนาฬิกาสายลุยอะมันเลยทำให้เรือนเนี้ยคือเราสามารถหยิบจับมาใส่ในชีวิตประจำวันได้สบายๆนะครับ ก็อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ผมชอบมากแล้วก็การดีไซน์หน้าปัดในส่วนของตัวข้างในเนี่ยที่มีในส่วนตัว chapter ring ตัวในเนี่ยมันก็จะมีตามหลักก็จะเป็นลงไว้เป็นสีส้มด้วยนะครับก็ให้อารมณ์แบบตัดกับเข็มนาทีเข็มวินาทีที่มีปลายสีส้มเนาะ แล้วก็รวมถึงตัวสายนะครับที่เขาให้มาเนี่ยเป็นสายลักษณะที่แบบฟิตกับตัวเรือนพอดีพอดีนะครับโดยที่ไม่มีช่องว่างใดๆนะครับก็แน่นอนแหละนะครับสายชนิดนี้ก็จะค่อนข้างที่จะดูเนียนตาแล้วก็ดูดีนะครับตัวสายเนาะก็จะมีการตีตราแบรนด์เนาะโมริสฝั่งนี้นะครับแล้วก็คำว่าลาครัวจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จัดว่าเป็นสายคุณภาพสูงมากๆนะครับส่วน buckle เนี่ยก็ใหญ่สะใจแล้วก็ดูแข็งแรงแน่ๆนะครับดูแบบ ทะมัดทะแมงมากๆนะครับ อันนี้คือในส่วนของตัวสีส้มนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของตัวหน้าปัดสีขาว อยากบอกว่ามันคนละอารมณ์เลยนะครับ ผมว่าถ้าจะเอาแบบ sport diver จัดๆเนี่ยผมเชียร์หน้าดำสวยมากๆ แต่พอมาเป็นหน้าขาวเนี่ย detail เนี่ยมันดูบางเบาลงนะครับ จริงๆมันมี detail เหมือนกันนั่นแหละ แต่เรือนเนี่ยมันจะดูบางเบาลง มันเหมือนแบบ ออกแนวแบบเรียบๆ clean นะครับใสสบายๆนะครับ ออกแนวแบบหวานๆหน่อยนึงนะครับ แต่ใครที่อยากได้คู่สีที่แบบเราไม่ค่อยเคยเห็นนะอย่างแบบคู่สีแบบสีขาวแบบเนี้ยขาวแบบขาวบริสุทธิ์เลยนะ ตัดกับน้ำเงินแบบออกเข้มๆเนี่ย มันเลยทำให้ตัวหน้าปัดตัวจุดเด่นต่างๆเนี่ยมันดูโดดเด่นขึ้น แต่ก็ดูแบบโดดเด่นไม่มากนะครับ มันเลยทำให้ตัวหน้าปัดเนี่ยมันดูดีดูกลืนกันมากๆนะครับ สิ่งหนึ่งที่ทำให้หน้าปัดสีขาวเนี่ยมีเสน่ห์แล้วก็ดูดีก็คือการตัดแสง ผมชอบพูดในหลายๆคลิปมากๆ นาฬิกาเรือนไหนเนี่ย ถ้าเป็นในหน้าปัดสีขาวมาเนี่ยโดยส่วนใหญ่จะได้เปรียบในเรื่องการตัดแสงมาก พอมันเป็นสีดำอะถ้าเรามาเทียบกันอะ เพื่อนๆจะสังเกตได้เลย เวลาแสงมันลงมาเนี่ย สีดำเนี่ยเวลามีฝุ่นมีอะไรอะมันจะเห็นชัดสุด แต่พอมันเป็นสีขาวแบบไม่ว่าจะเป็นสีขาวในส่วนของตัวเรือนนาฬิกา หรือหน้าปัดนาฬิการวมถึง อย่างแบบสิ่งของใช้งานทั่วไปของเราอย่างเช่นรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีอารมณ์ว่าถ้ารถสีขาวเนี่ยการดูแลรักษาภาพลักษณ์หรือว่าการที่เราจะต้องมาปรับหรือว่ามาเช็ดบ่อยๆ หรือว่าสิ่งสกปรกต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมองไม่ค่อยเห็นเนี่ยอย่างสีฟ้าอย่างสีแบบสีขาวๆแบบนี้แล้วก็ตัดด้วยแบบสีน้ำเงินเนี่ยเวลามันมองเนี่ยมันดูเคลียร์ไปหมดนะครับ อันนี้ผมชอบในส่วนของตัวสีขาวที่มันเคลียร์แสงได้ดีมากๆนะครับ มันเป็นจุดเด่นของหน้าปัดสีแบบนี้แหละนะครับ แล้วก็ในตำแหน่งตัวปรับตัว หลักเนี่ยในส่วนของตัวขอบเนี่ยก็จะมีลักษณะแบบสีน้ำเงินเข้มๆเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว crown ก็ปกตินะครับ แล้วก็ในส่วนตัววันที่ในตำแหน่ง6นาฬิกาเนี่ยจานวันที่สีขาวเนี่ยเวลาเรามองหน้าปัดตรงๆ มันก็จะดูกลืนกันไปหมดนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นในส่วนของตัวสีดำเนี่ยมันก็อาจจะพอเห็นได้บ้างนะ มันจะเด่นนิดนึง แต่พอมันเป็นสีขาวเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะกลืนกว่านะครับ ใครที่ชอบวันที่ไม่เด่นๆเนี่ยหรือว่าไม่ค่อยแบบไปบดบังตาเราในตำแหน่งซ้ายหรือขวาเนี่ยมันมาอยู่ในตำแหน่ง6นาฬิกาแบบเนี้ยผมว่ามันทำออกแบบมาได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับแหละนะครับ ไม่ว่าในส่วนของตัวฟอนต์ข้างนอกนะครับ ตัววันที่การวางหลักชั่วโมงนาทีต่างๆรวมถึง case size ตัวเรือนการวางตำแหน่ง crown ต่างๆเนี่ยจริงๆอ่ะมันเป็นอยู่แล้วของทาง PONTOS S Diver ในยุคก่อนนะครับ แต่มาในปีนี้ก็เพียงแค่การปรับปรุงในบางส่วน เช่น การลดขนาดตัวเรือนลงนะครับ การลดฟอนต์ต่างๆ ลง การทำให้ตัวเรือนมันบางขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวฝาหลังเนี่ยก็จะใช้เป็นแบบฝาน็อตยึดนะครับ ซึ่งฝาน็อตยึดของเขาเนี่ยก็จะทำให้ตัวเรือนเนี่ยบางลงแน่ๆนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือมันทำให้ตัวเรือนตัวฝาหลังเนี่ยดูเรียบสนิทกับตัวเรือนแล้วก็ดูคลีนดูหรูกว่าเดิมนะครับ คือดูเผินๆเนี่ยมันไม่เหมือนแบบนาฬิกาดำน้ำจริงๆจังๆเท่าไหร่นะครับ แต่เรือนเนี้ยถูกออกแบบมาให้เป็นอย่างนั้นนะครับ ซึ่งมันทำให้ตัวเราเนี่ยอยากใส่เรือนนี้ทุกๆวันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ผมอยากแนะนำมากๆนะครับ ส่วนตัวสายต่างๆเนี่ยก็จะออกมาในรูปแบบที่เราสามารถเอามือเนี่ยดึงออกมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเปลี่ยนสายนะครับเริ่มแรกเลยผมพาไปดูในส่วนของตัวหน้าปัดสีดำกันก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นในสายรูปแบบที่1นะครับที่ไม่ใช่ติดตัวเรือนมาเนาะเป็นสายยางชนิดเดียวกับที่ติดตัวเรือนมานั่นแหละนะครับก็จากเดิมสีส้มนะครับก็เปลี่ยนเป็นสีดำเท่านั้นเองนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นในลักษณะของตัวสายเขานะครับใครที่ไม่ต้องการความฉูดฉาดหรือว่าไม่ต้องการความโดดเด่นอะไรมากอย่างเงี้ยนะครับก็อยากใส่ในชีวิตประจำวันแต่ก็ยังได้อยากได้แบบสายยางอยู่นะครับเส้นนี้ก็เหมาะกับเพื่อนๆแน่นอนนะครับ แล้วก็ลืมบอกไปนะครับวิธีการเปลี่ยนเนี่ยผมไม่ได้ทำให้ดูเนาะเพราะว่าไอการเปลี่ยนเนี่ยมันง่ายมากนะครับเพียงแค่เพื่อนๆแบบ เอาแบบบีบฝั่งนึงเนี่ยแล้วก็ดึงออกอีกฝั่งหนึ่งแล้วค่อยๆดึงออกเวลาใส่ก็ใส่ฝั่งนี้ก่อนนะครับแล้วก็บีบฝั่งนี้แล้วค่อยๆกดฝั่งนี้เข้าไปแค่นั้นเองนะครับก็จะอารมณ์ก็จะออกแนวแบบ ตามที่ผมบอกเลยมันจะแบบใส่สบายแล้วก็ดูไม่ค่อยโดดเด่นนะครับสามารถใส่ในชีวิตประจำวันในรูปแบบใส่ยางได้นะครับ อย่างของผมเนี่ยผมจะเหลือรูประมาณ3รูนะครับข้อมือผมอยู่ที่ 6.3 นิ้วนะครับก็อย่างที่บอกในตอนต้นคลิปเลยว่า คือมันใช่อ่ะคือยังไงก็คือน่าจะขายดีในบ้านเราด้วยแหละนะครับเพราะว่าคนข้อมือประมาณเนี้ย6นิ้วเนี้ยประมาณเนี้ยใส่มีเยอะมากๆนะครับส่วนใครที่แขนเล็กจริงๆจังๆเนี่ยก็ยังมีรูให้ขยับได้อีกนะครับ อันนี้ก็บอกได้เลยว่ามันเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าเรือนนี้น่าจะถูกใจใครหลายๆคนแน่นอนนะครับอันนี้คือในรูปแบบสีดำนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นในรูปแบบสุดท้ายนะครับก็หรือว่าเส้นที่3นั่นเองนั่นแหละนะครับก็หลังจากที่เราดูสีส้มเนาะแล้วก็สายยางสีดำแล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็จะเป็นสายผ้านะครับ ก็อย่างที่บอกเลยนะครับว่ามันเอาใจคนที่ชอบแบรนด์นี้จริงๆเขากะให้เราเอาแบบใส่เรือนนี้ได้ในทุกๆโอกาสเลยจริงๆนะครับแล้วก็สายของเขาเนี่ยใครที่เคยเล่นพวก Pontos Chronograph หรือว่าเป็นในรูปแบบที่แบบเป็นหน้าแพนด้าที่มันมีสายแถมอะไรอย่างเงี้ยสายก็จะคุณภาพเดียวกันเลยนะครับคือดีมากจากประสบการณ์นะถ้าเราซื้อเฉพาะสายแยกนี่ผมว่าต้องมีแบบ 4-5 พันอ่ะขั้นต่ำนะครับเพราะว่าคุณภาพสายคือแบบรู้เลยว่าดูดีราคาดีแน่นอนนะครับ ก็จัดว่า ซื้อ1ได้ถึง3รูปแบบเลยทีเดียวนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นในรูปแบบของส่วนของหน้าปัด สีดำนะครับ เราไปดูในหน้าปัดสีขาวกันบ้างนะครับเริ่มแรกเลยนะครับก็เส้นที่ติดตัวเรือนมาเนาะจะเป็นลักษณะสีน้ำเงินเนาะอย่างที่เราดูไปเมื่อกี้นะครับสีน้ำเงินที่แบบ ออกแนวแบบน้ำเงินเข้มๆนะครับเวลามันอยู่บนข้อมือเนี่ยผมใส่ให้ดู ก็ 6.3 นิ้วนะครับผมจะเหลืออยู่3รูนะครับแล้วก็เวลาใส่เนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ คือเอาจริงตอนที่ผมเห็นตอนที่เขาลงโฆษณาลงคลิปอะไรอย่างเงี้ยผมก็มีความรู้สึกว่าเขาเอาเรือนนี้จับใส่ใน ข้อมือคุณสุภาพสตรีอย่างเงี้ยนะครับมันก็ให้อารมณ์ที่แบบว่าเฮ้ย จริงๆแล้วเนี่ยเรือนเนี้ยถ้าพูดตามจริง42มิลอ่ะมันควรจะเป็น man size เลยนะคือเอาใส่ได้เลยแบบผู้ชายเนี่ยใส่แบบใส่ได้น่าจะสวยเลยนะครับแต่ถ้าเกิดแบบเขาก็อยากให้แบบเรามองอีกมุมหนึ่งด้วยถ้าเกิดเป็นคุณสุภาพสตรีใส่เนี่ยมันก็พอได้อยู่นะครับเลยทำให้เรือนนี้ดูออกแบบหวานๆหน่อยหนึ่งด้วยนะครับ แต่โดยส่วนตัวนะผมชอบในเรื่องสีดำมากกว่านะครับเพราะว่าหน้าปัดตัวเนี้ยถึงแม้ว่ามันจะมี detail ที่แบบเหมือนกันแต่ว่าการทำสีอ่ะมันอาจจะดูแบบ ดูสุภาพไปนิดนึงนะครับมันไม่ออกแนวสปอร์ตไปเลยอ่ะนะครับมันสู้ในหน้าปัดสีดำแบบพ่นทรายหยาบๆไม่ได้นะครับแต่ก็ดูสวยนะใครที่ชอบหน้าปัดสีขาวผมว่าก็ตามหายากเหมือนกันนะในท้องตลาดที่แบบสายแบบเนียนๆกับตัวเรือนแบบเนี้ยนะครับไม่มีช่องว่างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาในรูปแบบที่แบบ ดูหรูหราด้วยอย่างเงี้ยนะครับก็ค่อนข้างที่จะมองหายากมากๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายเส้นแรกนะครับ แล้วก็อันนี้ในรูปแบบเส้นที่2นะครับก็คือเป็นหน้าปัดสีขาวมากับสายสีขาวเลยนะครับ ก็ให้อารมณ์ที่แบบว่าเข้ากับในส่วนตัวหน้าปัดนะครับ ก็ใครที่เลอะๆหน่อยอย่างเงี้ยนะครับรู้สึกว่าต้องการแบบ ความแบบดูไม่ค่อยเลอะสายเส้นนี้ก็อาจจะไม่เหมาะนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ชอบแนวแบบขาวๆดูเรียบๆดูเรียบร้อยดูสุภาพอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมว่า ตามตัวจับยากจริงนะจะเอานาฬิกาในทรงแบบหน้าปัดขาวออกหรูๆนิดนึงรวมถึงสายยางที่แบบทำออกมาดีๆแบบนี้นะครับก็มีเฉพาะใน PONTOS S Diver นี่แหละนะครับที่ผมเห็นนะ ก็จัดว่าดีมากๆนะครับนี่ เนี่ยอารมณ์บนข้อมือนะครับ จริง42มิลนี่ผมว่ามันน่าจะเหมาะกับผู้ชายมากกว่านะ ถ้าเกิดผู้หญิงเนี่ยคุณสุภาพสตรีใส่เนี่ยอาจจะต้องแบบรูสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเนี่ย42มิล lug to lug ถ้าเราวัดตามที่ผมเอาให้ดูเมื่อกี้คือมัน 50.5 แต่พอมันใส่ปุ๊บเนี่ยมันดูไม่ล้นไม่กลางเลยนะ ยอมรับเลยว่าเรือนนี้แบบมันทำมาแบบเข้ารูปพอดีเลยแล้วก็ไม่มีความที่มันจะมีความ มีร่องมีอะไรให้มันแบบ คาใจหรือว่าสงสัยในรูปแบบที่มันอยู่ บนข้อมือกับนาฬิกา case size แบบประมาณ42เลยนะครับ จัดว่าดีมากๆอย่างตัวติโตนี่ของผมเนี่ย300เมตรอย่างเงี้ยนะครับเวลามันอยู่บนข้อมือเนี้ยมันก็จะมีความตรงๆแบบเนี้ยนะครับเวลาใส่สายอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีร่องรูเลยมาหน่อยนะครับ มันก็อาจจะทำให้แบบนาฬิกาทั่วไปมันจะออกในแนวเนี้ยนะครับแต่พอมันเป็นเรือนนี้ปุ๊บเนี่ยมันมีการแบบให้ความโค้งมานะครับแล้วก็สอดรับกับตัวแขนมันดูแบบเข้ากันมันดูใส่สบายมากๆนะครับแล้วก็มันดูแบบเหมือนจะใหญ่นะแต่มันก็ไม่ใหญ่นะครับ มันเลยทำให้เรือนนี้คือเอาจริงคือน่าจะถูกใจใครหลายคนเหมือนกันนะครับอย่างข้อมือแบบ6นิ้วอะไรเงี้ยหรือว่าอาจจะเล็กกว่า6นิ้วนิดนึงอย่างเงี้ยเพื่อนๆใส่เรือนนี้ได้แน่ๆนะครับ คือรับประกันเลยว่าเพื่อนๆใส่ได้แน่นอนนะครับ แล้วก็อันนี้ในรูปแบบเส้นสุดท้ายนะครับของหน้าปัดสีขาวนะครับเขาก็จะทำสายผ้าออกมาในลักษณะแบบสีน้ำเงินเข้มเลยนะครับก็ถ้าเป็นสายยางเขาก็จะสีนี้นะครับคือโทนเดียวกันเลยนะครับมาในรูปแบบผมว่าดูดีมากๆอ่ะนะครับ ก็ใครที่รู้สึกว่าชอบสายผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าชอบสายหนังอย่างเงี้ยนะครับก็แน่นอนแหละนะครับมีให้เปลี่ยนนะครับอันนี้ก็จะเป็นอารมณ์ทั้งสองเรือนในรูปแบบ ที่3นะครับสายผ้าเนาะเส้นหนึ่งสีดำเส้นหนึ่งสีน้ำเงินนะโหแบบสวยจริงๆนะครับน่าจะเป็นอะไรที่แบบผมว่าน้อยแบรนด์อะที่อยากแบบแถมก็แถมแบบเนี้ยนะครับคือจัดว่าคุ้มมากคือผมกล้าบอกเลยนะผมเคยขายสายของทางแบรนด์แยกเนี่ยเส้นหนึ่งไม่ถูกนะครับเส้นหนึ่ง 6,500 7,000 นะไม่รวม buckle อย่างเงี้ย แล้วก็เรือนเนี้ยได้มาทั้งหมด2เส้น3เส้นรวมกับติดตัวเรือนมาเนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าโคตรคุ้มนะครับแล้วก็เรือนหนึ่งที่แบบลุยได้สบายๆแล้วก็มีกิมมิคการหมุนขอบที่ไม่เหมือนใครนะครับเลยทำให้ PONTOS S Diver เนี่ยน่าจะแรงๆอยู่นะในบ้านเรานะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็เจอกันคลิปถัดไปนะครับแล้วก็เร็วๆนี้นะครับใครที่รอในส่วนของตัวไอคอนที่เป็นในรูปแบบของ Tiffany Blue ในเคสไซส์ 42 เนี่ยมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ ก็วันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผมแล้วเราเจอกันคลิปถัดไปครับผม สวัสดีครับ